สวัสดีค่ะ วันนี้พี่รุ่งมาแนะนำวัตถุมงคลของวัดท่าซุงที่ตึกรับแขกนะคะพอดีมีน้องสาวท่านหนึ่งขอให้พี่รุ่งรีวิววัตถุมงคลของพระเดชพระคุณหลวงพ่อที่ราคาหลักร้อยไม่เกินหลักพัน ในคลิปนี้ก็จะมีวัตถุมงคลต่างๆที่พี่รุ่งได้นำมาให้ชมนะคะเผื่อใครจะมาบูชาหรือขอบูชาทางออนไลน์จากวัดท่าซุงก็ได้ แต่ตามเพจต่างๆนี่พี่รุ่งไม่แน่ใจนะคะ แต่บางสิ่งบางบางรูปแบบหรือบางองค์บางชนิด พี่รุ่งเองก็บูชาไว้จำนวนมากพอสมควรเพื่อแบ่งปันให้กับน้องๆที่ เขามีความต้องการที่พี่รุ่งได้ใช้เป็นประจำในการ ขับไล่คุณไสยอาถรรพ์ต่างๆนะคะ ที่ท่านปู่ท่านย่าหลวงพ่อให้พี่รุ่งใช้เป็นประจำก็มีอยู่หลาย หลายอย่างหลายหลายแบบหลายชนิดนะคะ วันนี้นำมาให้ชมตามที่น้องสาวขอให้พี่รุ่งรีวิวว่า หลักร้อยถึงไม่เกินหลักพันนะคะ ชมได้ตามอัธยาศัย มีโอกาสมาเที่ยววัดท่าซุงมากราบสรีระสังขารของพระเดชพระคุณหลวงพ่อมาร่วมบุญที่วัดท่าซุง ก็เชิญมาที่ตึกรับแขก บูชาวัตถุมงคลเพื่อเป็นสิริมงคลกับตัวเราเองค่ะ